สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทาง4ฮานอยนะครับเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นฮานอยกาชาดนะครับนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับผม เมื่อวานนี้ก็จะมาสายรูด 2รอบนะครับเจาะไม่มานะครับเมื่อวานนี้เนาะ หลุดไป1รอบนะครับ อีกรอบหนึ่งมาแค่ตัวเด่นเนาะกาชาดนะครับให้2กับ8ผลที่ออก2 4 6 2 1นะครับรอบนี้มาแค่เลขเด่นเนาะใครเอา2ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่2 1ฮานอยพิเศษให้9กับ0นะครับผลที่ออก9 1 2 7 0เน้น06เนาะเข้ามา70นะครับใครรูดที่0เข้าไปที่70นะครับ ส่วนฮานอยปกติ เมื่อวานนี้ให้5กับ1ผลที่ออก5 2 8กับ6 2นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆเนาะ VIP ให้8กับ4นะครับผลที่ออก1 1 4 2 6ใครรูดที่4เข้าไปที่14นะครับ ก็มาแค่สายรูดนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้พิเศษกับ VIP นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับชื่นชอบในรอบไหนนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับวันนี้ก็เป็นแนวทางของ วันอาทิตย์นะครับวันนี้ กาชาดนะครับผมให้ไปที่เลข1กับเลข5นะครับ รูดไปที่เลข1 1 4 1 5 1 6 5 2 5 4 5 6 3ตัวนะครับ5 1 4นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้ได้เลข9กับเลข7รูดไปที่ เลข7นะครับ70 71 75 90 91 95นะครับ3ตัว975นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับ อีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติกับ VIP นะครับพี่ๆ ปกติวันนี้นะครับ ผมให้ไปที่เลข 3 กับเลข 7 นะครับ รูดไปที่ เลข 7 นะครับพี่ๆ 71 72 75 31 32 35 นะครับ 3 ตัว 371 นะครับ 32 นะครับ ส่วนในรอบ VIP ให้ไปที่เลข 3 กับเลข 9 นะครับ รูดไปที่ เลข 9 91 92 96 31 32 36 3 ตัวนะครับ 391 นะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยปกติกับ VIP นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยวันนี้ก็ ขอให้แนวทางนะครับมาปังๆเฮงๆก็แล้วกันนะครับ วันนี้ชื่นชอบที่ 7 นะครับตัวเด่นเนาะขอให้มานะครับพี่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ